สวัสดีครับ มาดูวิธีใช้นะครับ ที่หมวกปุ่ม on off กดค้างไว้เพื่อเปิดเครื่อง นะครับ เมื่อติดแล้วไฟ LED สีฟ้าจะติดกระพริบนะ รอการเชื่อมต่อ
The Bluetooth device is ready to pair.
เสร็จมาที่มือถือนะครับ ไปที่บลูทูธกดค้นหานะครับ ก็จะเจอมินิคูณ3นะครับ แตะเพื่อ connect
The Bluetooth device is connected successfully.
ครับนี่ connect แล้วก็ไฟก็จะหยุดกระพริบนะครับ หลังจากมารู้จักกันแล้วมันก็จะเชื่อมต่ออัตโนมัติตลอดทุกครั้งที่ปิดเปิดหมวกเลยนะครับ มาลองปิดดูนี่ปิดนะครับ เปิดใหม่ กดค้างไว้
The Bluetooth device is ready to pair.
Connect แล้วนะครับ เรามา
The Bluetooth device is connected successfully.
ฟังเพลงกัน ครับ นี่เป็นเพลงจากหมวกนะครับ สามารถเพิ่มเสียงได้โดยที่กดปุ่มค้างไว้ที่ปุ่มวอลลุ่มบวก เสียงก็จะดังขึ้น ครับ ลดเสียงก็กดปุ่มวอลลุ่มลบค้างไว้ก็จะลดเสียง ถ้ากดปล่อย ถ้ากด double click 2ทีนะครับ จะเป็นการเลื่อนเพลงไปด้านหน้าหนึ่งเพลง นี่เหมือนกันถ้ากดปล่อย ก็เป็นการเลือกเพลงใหม่ นะครับ เพิ่มเสียงกดค้างไว้ ส่วนปุ่มแรกนี่ก็เป็นปุ่มรับสายแล้วก็โทรออกนะครับ กรณีมีคนโทรเข้ามาก็กดปล่อยครั้งเดียวเพื่อรับสาย ถ้าจะโทรออกเบอร์สุดท้ายก็กด2ทีนะครับ จะเป็นการโทรออก นะครับ เป็นการโทรออกครับ ครับนี่โทรออกแล้วนะครับ วางสายก็กดปล่อยทีเดียวนะครับ ครับ ถ้าไม่อยากฟังเพลงอยากให้เงียบๆก็กดปล่อยทีหนึ่ง ครับ ถ้าจะฟังเพลงซ้ำอีกทีก็กดปล่อยนะครับ กด2ทีเพื่อโทรออกครับ สวัสดีครับ